ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิงแปลงอ้อย ที่เคยเอาลงตอนฝนตกปลูกใหม่ๆ <laughs> กะให้พี่น้องเบิงนะครับ คงสิบ่เว้าอีหยังหลายดอกครับให้พี่น้องเบิงแถวหลังคา อันนี้มันใกล้จะได้เฮ็ดพันธุ์ใดนะครับผมก็เลยมาถ่ายบอกข่าวพี่น้อง ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนั้นอีกล็อกนั้นนะ พ่อแล้วครับ อ้อยผมตัวนั้น6 เดือน 6 เดือนพ่อเฮ็ดพันธุ์ผม อย่าสู้ไม่เบิ่งไกลๆเขาผมขี้การย่างไปอันมัน แกะกาบออกแล้ว ตา งามคักครับ ตัวนี้ แต่ผู้ใดคิดว่าอยากปลูกอ้อยสุพรรณนะครับกะติดต่อมาได้นะครับ 0880305653 อ้อยอยู่บ้านตำบลสะอาดสมบูรณ์นะครับ ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดโทรมาตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะครับ เอาแค่นี้แหละครับสั้นๆครับ นี่ยังไหนจังคุยกันแปลงนี้ล็อกนี้ผมจะ แบ่งปันพี่น้องนะครับ ทางนี้ผมตัดแล้วนี่ ผมตัดแล้วอ้อยมันแก่แล้วทาง ตัดไปแล้วตัวนี้ตัด เริ่มตัด ไปหีบขายครับส้มที่มันเกิดแซมทั้งขางมันก็ขึ้น <laughs> ตัดไปน้ำขึ้นไปน้ำหรอกครับอ้อยครับพันได้เฮ็ดแล้วโอ้ยมวนพี่น้องผู้ใดคิดว่าสิเฮ็ดกะหัวใจเดียวกัน กะโทรมาครับ ผู้ใดสิปลูกยังบ่สายนะครับอ้อยตลาดอ้อยเฮายังงามอยู่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ